วัสดีครับเพื่อนชาวสวนครับวันนี้วันที่ สิบหก มีนาคม พี่ยามไม่ได้พามาอัปเดตแปลงเบญจพรรณแปลงนี้ของสวนแสนทวีโชคประมาณ สองสาม เดือนที่ผ่านมานะครับวันนี้เรากลับมาที่นี่ครั้งหนึ่งพี่ยามก็พยายามจะยืนลงจุดเดิมตอนนี้ เราผ่านการทำสารมาเมื่อ สิบหก ตุลาคม เดือนธันวาคมต้นเดือนเราเริ่มได้ดอกนะครับ แล้วก็ดอกชุดแรกก็ประมาณมกราคมก็บานผ่านมาในกุมภา มีนาตอนนี้ ลูกของเราก็ขึ้นไประยะหัวแม่มือกันแล้วหรือว่าระยะไข่ไก่ก็มีนะครับคราวนี้เนี่ยถ้าถามว่าจุดที่อยากให้พิจารณาในแปลงนี้เรื่องอะไรบ้างเรื่องแรกก็คือว่าเราทำสามชุดใบเรื่องที่สองเราพยายามที่จะ ทำให้ใบของเราเนี่ยมีความเขียวอย่างสม่ำเสมอ เรื่องที่สามเป็นแปลงที่พยายามปรับมาใช้ระบบน้ำกลางทรงพุ่มตั้งแต่ช่วงที่เราทำใบชุดที่สามเลยเพราะช่วงทำใบชุดที่สามเนี่ยพยายามมองแล้วว่าสภาพอากาศเรื่องเดือนตุลาพฤศจิกามันค่อนข้างจะ ร้อนแล้วช่วงนั้นเนี่ยเราฉีดสารไปแล้วแล้วก็ใบมันก็ยังเจริญเติบโตได้ไม่ดีเราก็เดี๋ยวติดระบบน้ำกลางทรงพุ่มเพื่อช่วยให้มันปิดเปิดปากใบได้จะทำให้เราสามารถที่จะทำดอกได้หรือเปล่าอย่างนั้นนะมันเป็นความท้าทายที่เราก็เก็บข้อมูลไปอย่างต่อเนื่องครับเดี๋ยวพยายามพาไปดูว่าล่าสุดมันเป็นยังไงบ้างครับ มาเริ่มต้นจากต้นนี้เลยครับต้นนี้นี่มีผลในระยะไข่ไก่การติดผลกระจายทั่วต้นตามความเหมาะสมลักษณะผลมีสีเขียว เป็นอย่างดีแต่มีร่วงนะไม่ใช่ไม่มีร่วงเราเจอปัญหาของฝนตกเมื่อวันที่ สิบหก กุมภาพันธ์ที่ผ่านมาแล้วก็ ตั้งแต่เดือนกุมภาพันธ์จนถึงปัจจุบันเนี้ยมีฝนตก ทุกๆห้าวันเลยนะครับที่พื้นที่อำเภอบ่อไร่จังหวัดตราดเนี่ยแต่เรายังไม่เจอปัญหาของการแตกใบอ่อนเพราะอะไรเพราะว่าเราทำใบถึงสามใบครับพอทำใบถึงสามใบเนี่ยมันทำให้ใบในต้นเนี่ยค่อนข้างจะดีทีเดียวถ้าเพื่อนดูนะครับ เราจะได้ประโยชน์จากการที่ทำใบสามใบมาอย่างเห็นชัดเจนเลย เดี๋ยวมาดูอีกต้นหนึ่งครับนี่ต้นนี้ก็ผลระยะ ไข่ไก่ไข่ห่านก็มีนะครับ การติดผลกระจายผลทั่วต้นก็ตัดแต่งลูกกันนะ แต่เนื่องจากอาจจะมองว่าอยากจะเอาไว้ให้มันสวยๆหน่อยนึงก็เอาไว้เยอะหน่อยนะครับแต่ไม่เป็นไรเดี๋ยวเราอาจจะตัดกันอีกครั้งหนึ่งดูใบก่อน ใบเป็นไงบ้างเราก็ยังทำใบกันดีอยู่เหมือนเดิมนะครับพี่ยามต้องบอกว่าแปลงเนี้ยเป็นแปลงที่พี่ยามบอกกับพี่ชายว่า ขอให้ทำ ชุดใบมาสามชุดใบเลยแล้วเดี๋ยวเราจะติดตามผลดูอีกทีว่า ผลลัพธ์มันจะเป็นยังไงบ้างชมกันต้นนี้ การติดลูก ต้องบอกว่าหัวน้ำสปริงเกอร์กลางทรงพุ่มช่วยเรื่องของการทำชุดใบที่สามแล้วก็การ ติดดอกค่อนข้างจะชัดเจนมากๆเลยครับ ถ้าเกิดเราเทียบกับแปลงที่เราไม่ได้ใช้เนี่ย แปลงนี้เราเห็นข้อมูลที่ชัดเจนมากๆอ่ะเดี๋ยวเรามาดูกันอีกต้นหนึ่งครับ พวงมณีต้นนี้เป็นยังไงบ้างนะครับก็การไว้ผลการติดผล ก็เป็นไปตามที่เรา เราอยากได้ จะไปบอกเราวางแผนไว้วางแผนก็ใช่แหละแต่ว่าบางทีมันไม่เป็นไปตามแผนก็มีหลายครั้งเหมือนกันนะการทำสวนทุเรียนเนี่ยไม่ใช่ว่า โอ้วางแผนซะอย่างดีจะ เดี๋ยวจะได้ตามนั้นไหมบางครั้งเนี่ยมันก็ไม่ได้ตามนั้นเหมือนกันอันนี้ต้องทำใจด้วยนะครับอ่าเดี๋ยวพยายามพาไปเดินไปดูอีกนะครับ อันนี้สิ่งที่อยากให้เพื่อนๆได้ดูนะครับหนึ่งเรื่องของการจัดการแปลงเรื่องของการไว้ใบถึงสามชุดมันจะมีผลทำให้การแตกใบอ่อนค่อนข้างน้อย อันที่สองก็คือการติดตั้งระบบน้ำกลางทรงพุ่ม แต่เรื่องพื้นฐานเรื่องของปุ๋ยธาตุอาหารพืช เราจะต้องทำดินเราให้มีความอุดมสมบูรณ์ดีๆนะครับ ปุ๋ยพยายามใส่ปุ๋ยที่มันมีทั้งอินทรีย์วัตถุมีทั้งเคมีหรือใครจะแยกใส่เอ้าคุณจะซื้ออินทรีย์วัตถุมาใส่เสร็จแล้วก็ซื้อเคมีมาใส่ก็ได้แต่ของพยายามใช้อินทรีย์เคมีตาปลาเท้าก็มีทั้งอินทรีย์แล้วก็เคมีไปเลยครับ อันนี้ก็จะเป็นสภาพนะครับ ที่เราเห็น เอาละเดินไปดูกัน อีกหน่อยนึง ต้นนี้ มองย้อนแสงหน่อยนะครับแต่ว่าสภาพของการติดผลครบทุกต้นเลยนะอ่านี่ต้นนี้เราเห็นไหม พอใบมันบางเนี่ยเริ่มมีการแตกใบอ่อนแล้ว เราก็ต้องแก้ไขปัญหาแต่ว่า ยังเห็นติดลูกอยู่ถามว่ามันมีร่วงไหมในช่วงที่เราเจอฝนตกมีครับไม่ใช่ไม่มีไม่ใช่พี่ยามจะบอกว่าเฮ้ยของพี่ยามไม่มีการหลุดร่วงเลยมีครับเดี๋ยวพาไปดูต้นนี้เลยนี่ต้นนี้นี่เห็นชัดเจนมากนะครับนะเดี๋ยวดูดิร่วงยังไง ดูอ่านั่นเห็นไหมอันนี้ร่วงแล้วเห็นปะเนี่ยโดนฝนครับ นี่ดูไอ้ที่เหลือเป็นไงบ้าง ดูทรงเป็ดครับ นี่เห็นปะ เหมือนกันนะครับเราเจอปัญหาเรื่องของฝนตกเหมือนกันเพียงแต่ว่า เราอาจจะมี หลายรุ่นในต้นเดียวกันไอ้ที่ไม่โดนมันก็มีไอ้ที่โดนผลกระทบมันก็มีอันนี้สาริกาก็สอบผ่านนะครับ ไปดูอีกต้นหนึ่งวันนี้เห็นไหมพอใบมันน้อยเนี่ยมันเริ่มแตกใบอ่อน พอแตกใบอ่อนเนี่ย เราก็ต้องไปแก้ปัญหาเอาเดี๋ยวกดใบเอาเดี๋ยวดึงใบ อันนี้เป็นสิ่งที่จะเห็นชัดเจนเลยถามว่าทำไมต้นนี้ใบมันน้อยล่ะต้นมันไม่ค่อยสมบูรณ์ครับพยายามก็เลย น่าจะมีการตัดยอดกันทีหลังแหละแล้วก็ดูที่มันจะติดดอกออกผลไหมมันก็ยังติดอยู่ครับ เพียงแต่ว่าพอใบอ่อนมาเราก็ต้องมีภารกิจจะต้องกังวลเดี๋ยวเราต้องกดใบอ่อนเดี๋ยวเราจะต้อง ไปจัดการอะไรไหมอันนี้เดี๋ยวพยายามจัดการอีกทีหนึ่งเอามาดูต้นนี้ครับ สาลิกาเหมือนกันโอ้สาลิกานี่ ผลผลิตเขา ไม่เคยน้อยหน้าใครเลยครับค่อนข้างจะ ดีงามทีเดียวเดี๋ยวเรามา ดู ต้นนี้พวงมณีเหมือนกันโอ้โหดูครับพวงมณีปีแล้วต้นนี้ก็ติดลูกเยอะปีนี้ก็ยังติดลูกค่อนข้างจะดี ถามว่าเวลามันติดลูกเยอะอย่างเงี้ยเราต้องทำไงหนึ่งก็คือว่า จนมาถึงช่วงนี้นะเท่าที่พยายามสังเกตเห็นนะครับ เราจะต้องมีการ ทำใบให้มันดีขึ้นพอมันติดลูกเยอะเนี่ยมันจะเลี้ยงลูกได้ดูต้นนี้อีกต้นหนึ่งครับโอ้โหออกมากันอย่างค่อนข้างจะดีครับ เดี๋ยวมาเดินดูอีกต้นหนึ่งต้นนี้ก็ ผลผลิตเป็นที่น่าพึงพอใจเหมือนกันออกมากันเต็มเลยนะครับนะครับก็เท่าที่พยายามพาชมสวนในรอบนี้นะครับสิ่งที่อยากให้เพื่อนชาวสวนมีความเข้าใจก็คือว่าการทำทุเรียนนะครับถ้าเกิดเราสามารถจะทำความสมบูรณ์ให้กับใบของเรายิ่งทำใบสามชุดได้ก็ยิ่งดีนะครับเรื่องของระบบน้ำมีความสำคัญมากๆเรื่องของการวางแผนการทำสารเรื่องของการไว้ลูกนะครับทุกอย่างมีความเกี่ยวข้องสัมพันธ์กันหมดเลย เพราะไม่ฉะนั้นเนี่ยเราก็จะเจอปัญหานะครับ พอเราทำได้ค่อนข้างจะเป็นสเต็ปสอดคล้องเนี่ยมันก็ทำให้ เราได้ผลผลิตไปตามที่เราคาดหวัง แต่ของพี่ยามก็ไม่ใช่ว่ามันจะฟลุกแบบนี้ทั้งแปลงนะครับทั้งหมดนะครับก็มีอีกบางส่วนที่พี่ยามจะต้องมีการ ปรับปรุงดินปรับปรุงต้นกันนะครับร่วมเรียนรู้แลกเปลี่ยนข้อมูลซึ่งกันและกันนะครับเพื่อพัฒนาคุณภาพผลผลิตและก็พัฒนาชีวิตของเกษตรกรนะครับผมขอบคุณทุกท่านที่ติดตามรับชมครับสวัสดีครับ